สี่ นัดล่าสุดซัดไป สี่ ลูก เครื่องจักรถล่มประตูอายูบเอลคาบี ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องยิง สี่ ลูกจาก สี่ นัดหลังสุด ล่าสุด กด สอง ตุง พาโอลิมเปียกอสถล่มการาบัก เอฟ เค สามประตูต่อศูนย์ล็อกตัวเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายยูโรป้าลีก คะแนนโหวตคว้า เอ็ม วี พี สูงสุด เก้าจุดหนึ่ง ในเกมล่าสุดนี้ ซัดไป สอง ประตูแบบเฉียบขาด โอกาสยิง หก ครั้ง จบคมทุกลูก จ่ายบอลแม่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสให้เพื่อนอีก สาม ครั้ง นี่แหละ ฟอร์มของกองหน้าตัวจริง มาดูผลงานใน สี่ นัดล่าสุด สามสิบ มกราคม เจอการาบัก เอฟ เค สามประตูต่อศูนย์ ได้คะแนน เก้าจุดหนึ่ง ยิง สอง ประตูคว้า เอ็ม วี พี ยี่สิบเจ็ด มกราคม เจอปานาธิไนกอส ผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คะแนน หกจุดห้า ยี่สิบสี่ มกราคม เจอ เอฟ ซี ปอร์โต้ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง คะแนน เจ็ดจุดห้า ยิง หนึ่ง ประตู สิบเก้า มกราคม เจออาโตรมิโตส หนึ่ง ประตูต่อ สอง คะแนน เจ็ดจุดเก้า ยิง หนึ่ง ประตู ยิงโหดขนาดนี้ลองมาดูสถิติทั้งอาชีพของเขา ลงเล่นทั้งหมด สองร้อยหกสิบหก นัดซัดไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ประตู แอสซิสต์ ยี่สิบห้า ครั้ง มาดูสโมสรที่เคยค้าแข้ง โอลิมเปียกอส แปดสิบเอ็ด นัด ห้าสิบสาม ประตู เจ็ด แอสซิสต์ วิยาตอาแซด ห้าสิบเจ็ด นัด สามสิบห้า ประตู แปด แอสซิสต์ ฮาไตสปอร์ ห้าสิบห้า นัด ยี่สิบหก ประตู สี่ แอสซิสต์ ดาวซัลโวยูโรป้าลีก นัดหน้าคิดว่าเขาจะยิงอีกกี่ลูก คอมเมนต์มาลุ้นกันเลย